Kick.
การวางไผ่กวนอิมในตำแหน่งที่เหมาะสมทางฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะ จะเป็นการเสริมสร้างเรื่องความมั่งคั่ง สุขภาพที่แข็งแรงของคนในครอบครัวนะคะ ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือทิศตะวันออกเฉียงใต้อะค่ะ ต้นไม้มงคลนอกจากจะเป็นที่นิยมมากในปัจจุบันแล้วนะคะ เมื่อปลูกแล้วก็จะเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวง เสริมโชคลาภต่างๆ แล้วยังเกิดประโยชน์ ช่วยดูดฝุ่นในอากาศ ช่วยฟอกอากาศให้บริสุทธิ์ ช่วยตกแต่งสถานที่ให้เกิดความสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นบ้าน คอนโด หรือห้องเช่า อพาร์ตเมนต์ ก็มีต้นไม้มงคลหลากหลายชนิดให้เราได้เลือกปลูกกันอย่างเหมาะสมนะคะ ต้นไผ่กวนอิมเป็นต้นไม้ที่ใช้เสริมพลังฮวงจุ้ย เป็นต้นไม้ที่จะนำความสงบสุข แล้วก็พลังที่ดีมาสู่บ้านนะคะ ไม่ว่าบ้านเราจะปลูกไว้ในสวน <laughs> ขออภัยค่ะ ไม่ว่าเราจะนำต้นไผ่กวนอิมไปปลูกไว้ในสวน นำมาประดับไว้ในบ้าน นำมาจัดแจกันบูชาพระ ไผ่กวนอิมก็จะนำความโชคดีมาสู่บ้าน มาสู่คนในครอบครัว สำหรับการจัดไผ่กวนอิม สิ่งที่ต้องคำนึงถึงคือความสอดคล้องอย่างลงตัวระหว่างธาตุอันเป็นส่วนประกอบสำคัญของเอกภพนะคะ คือธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุไม้ แล้วก็ธาตุโลหะอะค่ะ ในเรื่องของการดูแลรักษานะคะ ไผ่กวนอิมชอบน้ำมากอะค่ะ ควรให้น้ำชุ่มๆนะคะ ปลูกลงดินหรือลงกระถางก็ได้อะค่ะ ในเรื่องของการขยายพันธุ์ก็เช่นกันนะคะ โดยการขยายพันธุ์ก็โดยการตัดที่ลำไผ่แล้วนำนำบริเวณที่ตัดไปปักลงดินไว้นะคะ ภายใน ยี่สิบ วันรากก็จะเริ่มงอกออกอะค่ะ แล้วก็จะเริ่มเจริญเติบโตนะคะ การปลูกไผ่กวนอิมในน้ำนะคะ ควรเลือกภาชนะที่ใสนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นรากอะค่ะ และมองเห็นระดับของน้ำได้ดีนะคะ การจัดให้ไผ่ตั้งตรงสวยงาม โดยการใช้ก้อนหินก้อนกรวดจัดเรียงอะค่ะ น้ำที่ใส่ก็ควรจะเป็นน้ำสะอาดนะคะ หรือน้ำกรอง โดยใช้น้ำปริมาณควรให้ท่วมรากแล้วก็หมั่นดูแล ควรเปลี่ยนน้ำทุกๆเจ็ดหรือสิบวันนะคะ สำหรับการจัดไผ่กวนอิมให้สอดคล้องกับธาตุต่างๆ คือธาตุไม้ ปลูกไผ่กวนอิมให้เหมือนกับต้นไม้หรือพืชทั่วๆไปอะค่ะ สำหรับเรื่องของธาตุดินให้ใส่ก้อนหินลงในกระถางหรือแจกันที่ใส่ไผ่กวนอิมนะคะ เพื่อเป็นการสร้างรากฐานการเจริญเติบโต แล้วก็สะท้อนถึงธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำให้ใส่น้ำในภาชนะที่มีไผ่กวนอิม เพื่อแสดงถึงพลังแห่งการเจริญเติบโตนะคะ ธาตุไฟให้ประดับริบบิ้นหรือโบสีแดงที่ต้นไผ่กวนอิมนะคะ เพื่อสะท้อนถึงธาตุไฟอะค่ะ มาธาตุโลหะอะค่ะ ธาตุโลหะก็คือใช้แก้วเป็นภาชนะเพื่อสะท้อนถึงธาตุโลหะนะคะ จำนวนกิ่งก้านที่แตกออกมาของไผ่กวนอิมนะคะ มีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ ไผ่กวนอิมสองกิ่งหมายถึงความรักความสมรสนะคะ ไผ่กวนอิมสามกิ่งก็จะหมายถึงความสุขค่ะ ไผ่กวนอิมห้ากิ่งหมายถึงสุขภาพนะคะ ไผ่กวนอิมแปดกิ่งหมายถึงความมั่งคั่งอะค่ะ แล้วก็เก้ากิ่งก็หมายถึงความมีอนาคตที่ดีนะคะ แม้ว่าไผ่กวนอิมจะเป็นไม้ที่ดูแลง่าย แต่เราก็ไม่ควรทิ้งนะคะ แล้วก็ควรดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ